ถ้าไม่มีความสามารถในการบริหารก็ออกไปค่ะ
มิสเตอร์ Prayut ช่วยกรุณา get out ออกไปเถอะค่ะ คุณไปอย่างสง่างามดีกว่าคุณอยากให้ประชาชนมาไล่ ไม่กลัวกูอยากติดคุก อยากติดคุก อยากแดกข้าวหลวง
On Saturday, July eighteenth, over two thousand people gathered at the Democracy Monument to protest the current government led by Prime Minister General Prayut Chan-o-cha. The Thai youths who led the rally had three demands. One, dissolve the parliament. Two, for authorities to stop harassing citizens. And three, draft a new constitution. This was the largest gathering since the COVID nineteen outbreak. There was some commotion between protesters and the cops, especially when citizens pushed back against the barricades and took over the street. However, for the most part, it was a peaceful protest. Unhappy with the current ongoings of the kingdom, many have a simple message for the administration.
เอ่อมาไล่ Prayut ค่ะ คณะรัฐบาลทั้งคณะเลยค่ะ คุณไม่เห็นหัวประชาชน คุณทำร้ายประชาชน คุณบริหารไม่ได้คุณก็ควรจะลาออกอะนะคะ ไม่ควรจะอยู่ให้พวกเราให้ประชาชนอดตายอะค่ะ
วันนี้มาชุมนุมอะค่ะ เพื่อเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองที่ควรจะได้รับค่ะ
วันนี้ก็มาประท้วงรวมตัวกันเพราะว่าอยากจะไล่นายกออก ไม่พอใจเรื่องที่เขาปล่อยคนให้เข้าประเทศไทย แล้วก็มาทำให้คนไทยติดโควิด
อย่างเช่นการบริหารไม่ดีทำผิดพลาด มีการขอโทษแบบไม่จริงจัง แล้วก็ไม่มีการแก้ไขอะไรทั้งนั้นค่ะ
คืออึดอัดกันมากแล้วกับรัฐบาล Prayut สิ่งที่ต้องการที่ถ้าถามความเฉพาะผมก็คือไม่เพียงเพียงไล่รัฐบาลนี้ แต่ว่าต้องการล้มล้างระบบเผด็จการนี้ ทั้งโครงสร้างมันเลยครับ
จริงๆก็รู้ๆกันอยู่นะว่าเป็นเราเลือกตั้งมามันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้โปร่งใสขนาดนั้น แล้วก็ตอนนี้มันก็เหมือนกับเป็นเผด็จการในคราบประชาธิปไตยที่ ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ต่อไปเราก็ไม่รู้ประเทศเราจะเป็นยังไงยิ่งมีโควิดด้วย
อ่าเออจริงๆใครก็ได้ครับ ขอให้คือผมก็ไม่ได้เชียร์ใครเป็นพิเศษหรอกครับ แต่ว่าผมเห็นผลงานของรัฐบาลนี้แล้วไม่พอใจนะครับ
ใครก็ได้ที่ไม่ใช่เขาอะครับ
เห็นใจเถอะค่ะ ประชาชนน่ะจะอดตายกันหมดแล้ว รัฐบาลไม่รับผิดชอบอะไรเลย เงิน ห้าพัน ที่คุณช่วยมานะมันก็ช่วยอะไรไม่ได้มันเป็นเพียงเศษเงินนะคะ พวกคุณไม่เดือดร้อน แต่ประชาชนระดับล่างเขาเดือดร้อน เขาไม่มีจะกิน แท็กซี่ตายในรถทุกวันเลย แต่ไม่มีข่าวออกค่ะ ทนไม่ไหวแล้ว
From Bangkok, I'm Teirra Kamolvattanavith reporting for Disrupt. Thank you for joining in.